กราบสวัสดีและสบายดี พ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ขู่สู่คน สุหม่องสุบอน พบพ่อ กับซ่องน้องแคทคือเก้าคือเดิมพี่น้อง เฮ้ย ได้ข่าวว่าเฮ็ดออกพี่น้อง ก็เลยมาลุยป่าหาเฮ็ด เราลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เมื่อยแล้ว มากับป้าเลยค่ะ ลูกสาวป้า แต่กะ เบาไข่ น้ำไม้หักเอาหน่อยเฮ้ยเอามาแกงเที่ยงนะ น้ำไม้ยังเฮ้ย ไม่โจดบ่ เอาเฮ้ย จีรอ
เออ สบายดีพี่น้อง
พี่น้องอันนี้คืออัน <laughs> คือวิธีห้องหากันอยู่ในป่า จังบ่ลงกันเนาะ กันห้องสื่อระยะมันมีสื่อซ้ำกันนะนะมาหาหลายคนนะนะพี่น้องก็เลยใส่แบบนี้เอาในใส่เฮ้ย นี่ใส่
เย็น
เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่า ห้องหากันเนาะ เห็นละโง่พี่น้อง ยัง หน่อไม้น่ะ หน่อไม้ก็หาพี่น้อง หน่อไม้เพก โอ้ยคือบอกให้ป้า หน่อไม้น่ะ มันทับเพชรหมุนหมดเลย ใช้ หน่อไม้เพก หน่อไม้เพกนี่แกงแซ่บได้พี่น้อง เนาะเฮ้ย มันแกงแซ่บอยู่เฮ้ย
แซ่บ หนึ่งสอง
จะน้อย เอฟ ซี สิว่าน้องแคทเป็นบ้าติ บ้าวันศิลพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินข้าววันบ่ได้กินข้าววันสาก บ่ได้กินข้าวประดับดิน ก็เดียวสามอัน
สอบนั่นนะ
ยัง มาหน่อไม้อันนี้ป้า ถ้าเพชรแตกเบิดแล้วเนี่ย เอากระเทียมมาให้หนูเนี่ยตี้ หนูถิ่มกระเทียมไว้ในหัน
แน่นมากพอดี
เห็ดค่ะ
อืม
เนี่ย
เห็นไหม
ฮะ เห็ดข่าพี่น้องเห็ดข่า มันเป็นดอกขาวๆตั้งอยู่ในขี้ดิน เอาเฮ้ย
มันกำลังออก
ขาแกงใส่ไก่บ่ นี่เฮ้ยดอกนี่
มันก็อันนั้น
นี่ดอกหนึ่งนี่ ใส่
ปวดนี่นี่นี่
มาโถสั่งไป ใส่ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว เออพัน
ตัวนั้นมันน้อยเฮ็ดเฮ็ดไข่หรือเฮ็ดข่า
ใส่ เออนี่นี่นี่
เห็นบ่ มันแม่นบ่
แม่นสองดอกนะ
สาม
สามผู้โอ้ยเยอะมาทีหลังคือดังกลัวแท้ เพนบ่เดี๋ยวนี้
ตึงตึงชุย พอดีกำลังงาม
อืม มาเปลี่ยนกัน
บ่
ปาดออกตีน
ค่าค่าค่า
หนูมีคาเด้อค่ะ
มาเปลี่ยนกันบ่
โบนาเอื้อนมาเลย ฉันไม่น่าเรียกเธอมาเลยหญิงผัน
เฮ็ดผึ่งแม่นบ่แม่น
ใช่
เบื่อ
แป๊บนึงเก็บไข่ให้ละโงกก่อน โอ้ย ผ่านคือบทแจงเท่าน้องพี่น้อง แป๊บนึงเฮ้ยเก็บไข่อันเฮ็ดละโงกก่อน เออ เออ น้ำ ใช่ ไอ้พันเห็นอยู่สะ
บ่บ่เห็นมัน
ใส่ ใส่จุ่มหนึ่งสะ เห็ดข่าพี่น้อง ตาสะอ่อน จิ้มเฮ้ย หมู่เดียวเป็นสาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก
เราลงนี่กับโค้งกลางทั้งนั้นเนาะ เอา โค้งลงข้างขึ้นข้างน้องดินดำมันเด้อ เอาลงป่าเลยครับ <laughs>
พออีกแล้วพี่น้องเฮ็ดค่ะ
อืมดอกไง
จีป่นหน่อย
เห็ดขาเหลืองฮะไงพี่ เหลือง อืมเห็นยัง
เฮ็ดข่าบ่ หลายดอกบ่ เฮ็ดนั่นแหละน้ำมอง มาหอดเทียงแล้วพี่น้องหอดเทียงหญ้า แม่เบาไข่ ห้อยมองเขาเห็นหั่นเด้ อยู่ไส
หมายของอีพันคือลายกองเฮาเถอะวะ
เฮ็ดเฮา
ในหน้าบ่สู
เฮ็ดเฮาได้ดอกงามๆ
บื้อบัดแล้ว
หรือจะไว้แม่น
ไม่แมน
อะไรเว้ย ไอ้วันจะหิวน้ำอยู่
หิวอยู่
หับ ลายเพื่อนเอามาอยู่ถึง
โอ้ครับบอกแล้วแหละมาแล้ว มาเช็คชัดนี่
ฉันเหนื่อย
น้องไม่เผ็กบ่
เห็ดหูหนูเพราะ
เห็นหูหนูพ่อเมื่อพัน
หิมเลิศหลดลอง ไม่เป็นจะเอาเลย
อะไรนี่ อืมเขียดหมู กับกบ
บ่อยากมึงอ่ะบ่ นี่ทงไม่ทำใหญ่นี่
อันนั้นบ่
นี่
ไฟออกมาเนาะ
ไม่ชิว
ที่พ่อนะ
อันนี้ทงนำ
ยังเฮ้ย ยังเฮ้ย ข้าวต้มตัด ปีเฮ้ยอันนี้